เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเลยก็มาอยู่กับเซิร์ฟโซเชียลอะไรก็ เป็นเซิร์ฟโนพอนะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็มาหาเล่นเซิร์ฟแนวนี้พอครับคนมันก็พอมีให้ยิงแน่ นี่ มาและเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟคูณด้วยครับแล้วก็ เหมือนกับจะเป็นคูณเยอะด้วยนะของก็น่าจะหาง่ายอะ อะไรก็จะมาไล่ยิงคนกัน อันนี้เหมือนกับจะมีคน raid เนี่ย ไปแต่เราก็ได้มาแล้วครับตอนนี้ก็ได้เป็นชุดไททาเนียมอะไรก็ปืน AK เฮ้ย อะไรก็เรียบร้อยครับ อันนี้มันก็เป็นเซิร์ฟโนพรด้วยนะ แล้วก็ยิงเพียวๆเลย ไม่มีพรช่วยครับ แล้วก็ยิงมาได้แล้วคนหนึ่ง เฮ้ย ตอนนี้มีคนยิงผมจากไกลๆครับ นี่น่าจะเป็นพวกที่มัน raid อยู่นะ แล้วก็มาตั้งหลักแป๊บหนึ่ง ดูดิ เดี๋ยวจะไปเก็บของครับมาดูว่าจะมีของอะไรบ้าง เนี่ย แล้วก็ร่วงครับมา ดูของสักหน่อย โอ้ยแล้วก็ได้ปืน M7 มาแล้วดูดิ กระสุนนี่คือมีเป็นล้านอ่ะโอ้ย แต่เย็นพ่อหนุ่ม เกือบตายเลยเลือดผมนี่คือเหลือ3อ่ะ แต่ก็รอดมา ดีที่กระสุนมันหมดก่อนนะโอ้โหดูดิ เซิร์ฟนี้ก็เดือดเกิน มันก็เดือดแถวนี้เลยครับไอ้ลานกว้างเนี่ยคนก็เยอะนะ นี่ ตัวนี้ชุบมา และก็ร่วงป้ายกว่าจะตายนี่คือแบบนานมากอ่ะ เพราะว่า มันไม่มีพรไง ไป มีคนยิงบ้องมา เก็บของครับแล้วเราก็ต้องไปทำแคมป์เก็บของนะ แล้วก็จะได้มีของเล่นครับตอนนี้มีคน raid อยู่เนี่ย นี่ ตอนนี้มีคนวิ่งมาครับข้างหน้าเรา และก็ร่วงป้าย แล้วก็มีมาอีกนะ แล้วก็ซ้ำก่อนเลยเพราะว่า เซิร์ฟนี้เหมือนกับมันจะแจกชุบนะดูดิ แล้วก็ได้ปืนมา นี่ มาโอ้โหแล้ว2ตัวด้วย อย่างนี้เราก็ต้อง2กระบอกกระบอกเดียวน่าจะไม่พอ โอ้ย ตอนนี้คือ frame rate โคตรน้อยอ่ะเพราะว่าแถวนี้มันบ้านใหญ่ครับแล้วก็หลายหลังด้วย แล้วก็ร่วงหนึ่ง เหลือแค่ตัวนี้ละ และก็เรียบร้อยเอาดิ แล้วก็ได้ของมาครับ มาเก็บของแป๊บหนึ่งเพราะว่า เราก็จะไปสร้างบ้านนะ เก็บมา เดี๋ยวไปทำแคมป์แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บปืนกันแล้วก็จะได้มีของเล่นเนี่ย แถวนี้ก็เดือดนะน่าจะยาวๆอ่ะ นี่ อันนี้ก็โอเค เอาเรื่อง ไป ตอนนี้เราก็มีแค่ไม้ครับเดี๋ยวไปเอาหินด้วยนะ แล้วก็ ทำแค่แคมป์หินพอเอาไว้เก็บปืนนะ นี่ แล้วดูดิอันนี้ผมแค่ต่อยนะได้มา1,000 กว่าเลย มันก็คนเยอะจริง ไปเดี๋ยวไปทำบ้านแถวๆนี้ครับ แล้วก็จะได้กลมกลืนหน่อย และบ้านเราก็ง่ายๆพอ เอาแค่บล็อกเดียว นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็วางตู้เบี้ยวไป แค่นี้พอ และก็ร่วงป้าย โอ้ยโอ้โห แล้วตัวนี้คือโคตรถึกอ่ะ มันก็น่าจะใส่หน้ากากครับทำให้เลือดเยอะนะ มา โอ้ย โอ้ย โอ้ยดูดิ แต่ละตัว อันนี้คือเล่นบ้องเลยก็ อีกคนนึงก็เล่นสไนที่มันระเบิดเนี่ย อะไรก็เรียบร้อยครับตอนนี้มีคนกดก็follow me แล้วก็ปล่อยมันไว้ดีกว่านะน่าจะเป็นเจ้าของบ้านครับ แล้วก็มายิงคนที่เรทดีกว่า ดูดิ นี่ไง แต่เลือดเราก็เยอะไงเซิร์ฟนี้เนี่ย นี่ อันนี้คือน่าจะปลอดภัยละไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยเพราะว่า ผมมายิงเล่นแล้วนะ แล้วก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูของกัน มีของเป้า แล้วก็ กล่องเปล่านะ เฮ้ยใจเย็น โอ้ย เฮ้ยแล้วก็ร่วงครับสวย มา นี่ไง แล้วก็ร่วงไปโอ้โห โดนหลอยนะกำลังวิ่งเพลินเลย เก็บของมาครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บบ้านเรานะ นี่ก็ได้ปืนมาหลายกระบอกมากอะดูดิ เก็บมาครับ เฮ้ย ตอนนี้มีคนบินมาครับดูดิ
Follow me.
แสดงว่าพวกเมื่อกี้นี่คือบ้านมาอยู่แถวนี้นะ ดูดิ นี่ ผมว่าบ้านหลังนี้ชัวร์ บ้านข้างหน้านี้เนี่ย
Nice, nice.
แล้วก็ร่วงป้าย เก็บของครับ แล้วก็เกิดมานะ ผมบอกเลยว่าพี่หลังคนนี้คือโล่งใจแล้ว เพราะว่า มีผมมาวิ่งเล่นนะ ผมช่วยมันยิงนะดูดิ ตอนนี้คือหายไปหมดละ
Follow me.
แล้วก็ยิงไป ดูดิ มันตีผมมา แต่ก็ รับแล้วกันครับ แล้วก็ มาวิ่งเล่นอยู่ละ แล้วก็เก็บปืนมา ตอนนี้ข้างหน้าเราครับ เมื่อกี้ก็พี่หลังโดนยิงนะ มา เฮ้ย และก็ร่วงไป แต่ก็2ตัวนะ ตัวหนึ่งก็นี่ไง ข้างหน้าเรา มาแล้วจ้า โอ้ยเลยดูดิ โอ้โหอันนี้คือเล่นบ้องเลย แสดงว่า มันสู้เราไม่ไหวนี่คือถึงกับเล่นบ้องนะ ว้าเดี๋ยวไปรีบซ้ำก่อนนะ มันก็ชุบมา ไหนละ แล้วก็ร่วงป้าย ซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวลุกมาดูดิ เราจะซ้ำนี่คือมันก็ถึงด้วย แล้วก็ร่วงไปครับไป เดี๋ยวมาเก็บของกัน แต่นี่คือไม่ได้ไอ้พวกระเบิดว่ะ
Follow me.
ถ้าได้มานี่คือผมไปเรดบ้านละ และก็ร่วงป้าย เฮ้ย แล้วก็ มาไม่พักจริง แต่ก็ร่วงไป นี่ไง โอเค ดูดิ และมันคือแบบเล่นผมจากไกลๆเลย มา เดี๋ยวเราก็ วิ่งไปหาเลยครับ นี่ไง อะไรก็เจ็บละ แล้วก็ตัวเดียว เฮ้ย โอ้โห ถามจริง มันไม่สู้ผมละ เล่นบ้องเลย และก็เรียบร้อย เป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม โอ้ย รีบซ้ำก่อนเลย ดูดิ โอ้โห มาเล่นบุ๋งเลยอะแต่ก็สวย พี่หลังยิงได้ครับ เอาดิ
Nice.
นี่ เมื่อกี้ผมยิงสาหัสเลยนะ แล้วก็รอดมา มันต้องอย่างนี้ดิ
Nice.
อะไรก็ร่วงครับโอ้โห แล้วแถวนี้คือหลายตัวเกิน ดิ มีคนแบบว่ามาวางเตียงเนี่ย แล้วก็บินมาอีกนะ รีบซ้ำก่อนเลยโอ้ยดูดิ ช้านิดเดียวนี่คือมันลุกมา ชุบมาไม่พักเลย ตอนนี้คือมันพิมพ์มาละดูดิ มันพิมพ์มาแฮกเกอร์เลยครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟโนพรเนี่ยมันสู้เราไม่ได้ไง อะไรก็เรียบร้อย
Follow me.
แล้วได้ของมาครับเก็บมา ตอนนี้ก็มีแค่ปืนอะ มาสวัสดีครับอะไรก็ไปยิงมาก็ตอนนี้คือได้ปืนมาเยอะมากอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรครับตอนแรกนี่คือจะไปเคาน์เตอร์ raid นะแต่ก็ไม่ได้ระเบิดมาเลยมีแต่ปืนเลยมานี้เนี่ย มาเวลาก็มาแค่นี้ครับวันนี้เราก็มาสั้นๆนะไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละไป